ทุกคนคะ วันนี้น้องอีมีข่าวดีมาบอก คือ Avatar World มีอัปเดตแล้วนะคะ อ้าว Enroll เอาใหม่ Enroll เฮ้ย Error โอเค งั้นเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเราไปดูด้านในเกมก่อนเลยว่าน้องมีอะไรอัปเดตแล้วคะ โอเค เข้ามาได้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น House Maker ซึ่งมีราคา เก้าร้อย เอ้ย สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตรงนี้ก็ประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกันนะคะ ส่วนนี้ก็เป็น Gift Event ซึ่งน้องอีจะไม่รับนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่อัปเดตใหม่คือบ้านสร้างเองได้เลยนะคะ อือหือ ทำไมมันทะลุอย่างเงี้ย โอ เอ็ม จี น้องเกมอีจะทำให้บ้านหลังนี้มันแบ๊วๆนะคะ นี่คืออะไร บันไดเหรอ เฟอร์นิเจอร์ก็มีนะคะ น่ารักไปหมด น้องเปิดไม่ได้เหรอ อันนี้น่าจะเป็นห้องครัวนะคะ นี่จะเป็นด้านนอก เอาเป็นแบบสีชมพูไปเลย น้องหวีว่ามันเข้มไปเดี๋ยวเราจะปรับให้เป็นสีชมพูแบบอ่อนๆนะคะ น่ารักเกิน เดี๋ยวเราจะปรับพวกนี้ก่อนเนาะ แล้วคือเฟอร์นิเจอร์น้องมันน่ารัก โอเคนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องอีกด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย